อีกหนึ่งเรื่องก็คือ Rear Window นั่นเองนะครับของ Alfred Hitchcock นะครับจากปี 1954 ก็เพื่อนๆลองนึกดูนะครับว่าเหมือนกับ เพื่อนๆขาหักหรือว่าโดนอะไรหรือว่าเป็นอะไรสักอย่างทำให้ต้องติดอยู่ในห้องหลายสัปดาห์ ถ้าสมัยนี้ก็คงเล่นโทรศัพท์ไปใช่ไหมครับในสมัยก่อนก็อาจจะไม่รู้จะทำอะไรจนกระทั่ง ตัวเอกของเราไปทำเหมือนกับไปหาอะไรมองที่นอกหน้าต่างนะครับจนสุดท้ายไปเห็น สิ่งบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ควรเห็น แต่ดันเป็นเหมือนกับเพื่อนๆคนเดียวหรือว่าตัวเอกคนเดียวที่ รู้แล้วครับจะเป็นยังไง Hitchcock ใช้แนวคิดง่ายๆแค่นี้สร้างหนังที่หลายคนยกให้เป็นเหมือนกับผลงานชิ้นเอกของเขานะครับแล้ววันนี้ก็จะมาพูดถึงหนังเรื่องนี้กันนะครับว่าทำไมเป็นหนังที่น่าสนใจแล้วก็ได้คะแนนเยอะด้วยรู้สึกนะครับเรามาชมกันเลยนะครับผม ทีนี้เรามาพูดถึงเนื้อหาหลักของเรื่องราวเรื่องนี้กันนะครับอย่างแรกคือความอัจฉริยะใน